ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกต่อไป ความมีอยู่ว่าเมื่อชูชก ถูกสุนัขไล่เนื้อของพรานเจตบุตร ขับไล่ แล้วก็ขึ้นมาอยู่อยู่บนคบไม้ ตอนนี้แกก็นึกถึงพระเวสสันดร ขอพระเวสสันดรจงเป็นที่พึ่ง เป็นนั้นว่าลีลาของชูชกนี่เป็นลีลาที่มีความฉลาดมาก <coughs> แม้ว่าจะเป็นขอทาน ก็เป็นขอทานฉลาด การขอที่ไหน วาทะของแกสามารถจะกล่อมใจคนให้อ่อนลงมาได้ เป็นนั้นว่าขอเล่าเรื่องของท่านต่อไป ว่าฝ่ายพรานเจตบุตรผู้มีหน้าที่รักษาประตูป่า <coughs> ได้ติดตามเสียงสุนัขมาจนใกล้ ก็ได้ยินเสียงสำเนียงรำพันของชูชกเข้า จึงได้คิดว่าเจ้านี่มีเจตนาร้ายมาถึงนี่ คงจะตามมาขอพระนางมัทรี หรือมิฉะนั้นก็ขอทั้งสองกุมารเป็นแน่แต่ความจริงความคิดของแกนี่ก็ตรงจุด เราควรจะฆ่ามันเสียให้ตาย คิดแล้วก็ยกธนูน้าวขึ้นพร้อมที่จะ พร้อมกันนั่นก็ได้ข้อขู่ไปว่า <coughs> ไม่ไอ้พรามจันไร กูจะไม่ไว้ชีวิตมึงละคราวนี้ สำหรับชูชกความจริงเป็นขอทานแต่ขอทานที่ฉลาด จึงได้ห้ามปรามว่าช้าก่อนช้าก่อนฟังข้าก่อน ก่อนที่จะฆ่ากันเนี่ยมันก็ควรจะพูดกันเสียก่อน ประเดี๋ยวก่อนจะยิงจะฆ่าน่ะฉันไม่ว่า แต่ฟังเรื่องกันดูก่อนว่ามันควรจะฆ่าหรือว่าไม่ควรฆ่า ควรจะให้ชีวิตหรือว่าควรจะปลิดชีวิต <coughs> เมื่อพูดทัดทานดังนี้แล้วยังพูดต่อไปว่าท่านพรานไพร ว่าท่านพรานไพรจงอย่าใจเร็วด่วนได้ จะเป็นการทำลายให้เสียประโยชน์ ลาภใหญ่จะมาถึงท่านแล้วทำไมท่านจึงทำลายลาภนั้นเสีย ขอท่านพรานจงลดธนูของเจ้าเก็บเข้าที่ไว้เสียก่อน เรานี้มีดี มิใช่ว่ามีเจตนาร้าย เราเป็นราชทูตมาจากกรุงนครศรีพี ฟังดู ฟังวาทางแกดู ว่าเวลานี้พระเจ้ากรุงสนชัยให้เราเข้าไปเฝ้าทูลเชิญพระเวสสันดรเสด็จกลับเมืองแม่แกเก่งไหม เพราะว่าพระมารดาของพระองค์นั้นทรงพระกันแสงเสียจนที่พระเนตรทรุดโทรม ใกล้จะเสียไปแล้วภายในไม่ช้า และตลอดจนทั้งชาวประชาส่งข้ามาเป็นทูต ตามธรรมดาราชทูตนั้นย่อมได้รับอภัย อันใครๆที่ไม่ควรจะฆ่านี่เป็นธรรมเนียมสืบมาแต่โบราณ ฉะนั้นขอท่านจงฟังข้าพเจ้าเถิด เจ้าพรานเจตบุตร ข้าจะเชิญพระราชบุตรเสด็จกลับ ถ้าเจ้ารู้ทางก็จงแจ้งให้ข้าทราบเถิด เป็นนั้นว่าลีลาในการพูดของก็ดี ฟังกันต่อไปตั้งกล่าวว่าขณะที่ร้องอยู่นั้น พรางตาชูชกแกก็ชูกลักขิงไขว่ไปมา ไอ้กลักขิงเนี่ยหมายของที่จะไปกิน ในว่าพรานเจตบุตร เข้าใจว่า นั่นคือกล่องบรรจุพระราชสาร แกชูไปชูมาได้น้ำพริกน้ำเกลือขิงต่างๆสำหรับการเดินทาง ได้ชูร่อนบอกนี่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 ของที่ใส่พระราชสาร แต่ว่าแกยิงฉันตายแล้วก็ชื่อว่าเป็นการฆ่าทูต อันนี้มันไม่เป็นการสมควรเรามาดีนะ ท่านพรานเจตบุตรได้ยินดังนั้นก็หลงเชื่อจึงได้จัดแจงผูกสุนัขไว้แล้วแล้วก็เชิญให้ตาชูชกลงมา หากกิ่งไม้ปูเป็นอาสนะแล้วก็เชิญให้นั่ง จัดอาหารเลี้ยงเป็นอย่างดีพระก็กล่าวคำปฏิสันถาน พรางก็กล่าวคำปฏิสันถานว่าท่านพราหมณ์ ท่านเป็นทูตและท่านเอกอัครราชทูตที่รัก ท่านเป็นทูตของหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์และเป็นทูตของกษัตริย์ผู้เป็นที่รักของเรา นี่เต้าน้ำสำหรับบรรจุน้ำผึ้ง นี่คือขาเนื้อสายย่าง และข้าขอให้เป็นของกำนัลแก่ท่าน และก็ยินดีที่จะชี้แจงถึงตำแหน่งหน้าที่ประทับ ของหน่อกษัตริย์คือพระเวสสันดร ท่านจะได้ทราบทางที่ไปโดยสะดวก เป็นนั้นว่าตอนนี้เจตบุตรหลงกลชูชก ท่านกล่าวว่าตอนนี้จบกันชูชก ต่อแต่นี้ไปก็เป็นกันที่หกคือกันจุลพล จุลพลนี่ก็แปลว่าป่าเล็กป่าน้อยๆในเมื่อพรานเจตบุตรหยุดยืนอยู่ที่ปากทาง แล้วก็ยกมือขวาขึ้นชี้พร้อมกับกล่าวว่านี่แน่ท่านพรานไพรท่านพราหมณ์ ภูเขาคันธมาศภูเขาลูกนี้มีศิลาล้วน พระเวสสันดรพร้อมพระนางมัทรีและพระราชโอรสธิดาทั้งสอง ประทับอยู่ที่ภูเขาลูกนี้ ท่านทรงเพศเป็นพราหมณ์ นุ่งห่มหนังเสือสวมชฎาถือเสียมสำหรับขุดหัวมัน และก็ไม้ขอมีสำหรับไปสอยผลไม้ ขอท่านยมบ่ายหน้าไปตรงนี้จะถึงภูเขาลูกนี้ภายในไม่ช้า เป็นอันว่าชี้ทางหรือชี้โพรงให้กระรอก ถ้าจะกล่าวกันไปมันก็เป็นเรื่องของบารมีของหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ที่จะมีโอกาสบำเพ็ญบารมีเต็มเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า และท่านกล่าวพราหมณ์เจตบุตรกล่าวต่อไปว่าอันหนึ่งภูเขาคันธมาศนั้นมีต้นไม้หอมวิเศษอยู่สิบประการ เธอไม่ใช่สิบประเภทนะ แล้วคำว่าสิบประการนี่ไม่ใช่สิบประเภทหรือว่าสิบชนิด คือมีต้นไม้หอมพิเศษอยู่สิบประการนี่หมายถึงต้นเดียวหรือมั้ง ต้นเดียวหอมสิบอย่าง ก็ไม่ใช่มันหลายต้น คือบางต้นมีรากหอม บางต้นมีเปลือกหอม บางต้นมีกิ่งหอมบางต้นมีก้านหอมบางต้นมีใบหอม บางต้นก็มีแก่นและกระพี้หอมหรือผลหอมและดอกหอม ไม่ใช่ต้นเดียวหอมสิบอย่าง ภูเขานี้มีต้นไม้กลิ่นหอมรวมกันแล้ว ได้ไม่น้อยกว่าสิบประการ จึงได้ชื่อว่าภูเขาคันธมาศคันทะนี่เพราะเขาแปลว่าหอม ในบริเวณอาสมที่ประทับของพระเวสสันดร ไม้ที่สำหรับรับประทานนั้น ที่รับประทานได้เช่นมะม่วงขนุนมะขวิดสมอพิเภก สมอพิเภกสมอไทยมะขามป้อมพุทรามะพรับ มะซางมะสังมะเดื่อ และองุ่นที่มีรสหวานกล้วยหอมกล้วยงาช้างกล้วยน้ำว้ากล้วยตีบ ล้วนแล้วแต่มีรสหวานรวมรวงผึ้งที่ไม่มี แม่หวงแหนหมายความว่าไอ้รวงผึ้งนั้นไม่มีตัว แต่มีน้ำหวานอยู่เต็มก็ห้อยแขวนอยู่ใต้กิ่งไม้ คนหยิบเอามาบริโภคได้โดยง่ายหมายว่าของอยู่ต่ำๆเพราะบริเวณนั้นมีอาหารสมบูรณ์บริบูรณ์ ความจริงเดิมก็อาจจะสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่ว่าอาศัยพระอินทร์ทรงใช้วิษณุกรรมเทพบุตร เมื่อทรงนิรมิตสถานที่ให้เป็นหน้าที่น่ารื่นรม เนื้อทรงให้นิรมิตต้นไม้ที่มีผลคือมีประโยชน์ในการเลี้ยงตัวได้ ตลอดจนถึงความสวยงามความสดชื่นของกลิ่น นี่เป็นเรื่องราวของคนที่มีบุญขึ้นปรารถนาพุทธภูมิ แล้วก็เจตบุตรก็พรรณนาต่อไป ว่าในบริเวณที่ไม่ไกลนักจากอาสม สถาน มีสระน้ำสี่เหลี่ยมกว้างใหญ่พอประมาณนี่เป็นสระน้ำที่วิษณุกรรมเทพบุตรนิรมิตขึ้น มีน้ำเย็นใสสะอาดดารดาษไปด้วยดอกปฐมชาติหลายอย่าง มีนกกาเหว่ามาจับกิ่งไม้ ใกล้กับขอบสระ มีรถดอกมีมามีรถดอกไม้ส่งเสียงอะไรเนี่ย หมายความมีนกกระเหว่ามาจับกิ่งไม้ที่ใกล้ขอบสระ คือมาถึงแล้วก็เมารสดอกไม้แล้วก็ส่งเสียงจ้อไพเราะจับใจ พอถึงฤดูดอกไม้บานเกสรดอกไม้ก็ร่วงหล่นลงมาบนใบบัว มีรสหวานให้เกิดขันธสกร คือขันธสกรนี่เป็นของหวานซึ้งมากที่เรียกเขาเรียกว่าดีน้ำตาล ลมที่พัดมาจะพาละ หมายว่าลมที่พัดมานะจะพาละอองเกสรโปรยปลายไปทั่วบริเวณ แมลงภู่ก็บินว่อนบรรลือเสียงหึ่งหึ่งอยู่ในรอบ เราวิหกนกป่าพากันส่งเสียงขานรับกันระงมไพร บ้างก็จับคู่ชูชมพรอดพร่ำ กันอย่างระเริงใจ ทำให้บริเวณอาสมสถานควรแก่การเป็นที่รื่นรมอย่างยิ่งทุกวี่ทุกวัน นี่เป็นการพรรณนาของท่านเจตบุตรท่านพรานเจตบุตร เป็นนั้นว่าชูชกได้ฟังคำพรรณนาอย่างเพลินใจพอได้สติ จึงได้กล่าวขึ้นว่าขอบคุณท่านพรานไพร เออ ข้าก็ก็ข้าวสัตว์ ข้าวตูผง และคนที่ได้น้ำผึ้ง และข้าวตูก้อนที่หวานอร่อย ที่นางมิตรดาเมียของลุงจัดให้มานั้น ลุงขอแบ่งปันให้เจ้าไว้บ้างจงรับเอาไว้กินเถิดนี่เป็นว่าแกได้ของดีไปแล้วที่เนื้อกุ้งเนื้อเก้ง มีของที่ดีกว่าแกก็แบ่งเข้าตัวไปให้ ฝ่ายพรานเจตบทจึงได้บอกว่าอย่าเลยท่านพรานที่รัก ข้าพเจ้าน่ะมีอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ ของลุงจงรับน้ำขอให้ลุงจงรักน้ำผึ้งกับขาเนื้อทราย นะ กับขาเนื้อทรายเอาไว้เป็นเสบียงเดินทางไปเถิด ขาเนื้อทรายย่างนะ แล้วก็เวลาจะไปก็บ่ายหน้าไปทางนี้นะ ถ้าเดินทางไปทางนี้ก็มีทางเดียวจะเดินตรงดิ่งไปถึงอาสมของอจุตฤษี โดยช่วงระหว่างทางจากนี้ก่อนที่จะถึงเขาวงกต จะมีท่านฤาษีองค์หนึ่งตั้งอาสมอยู่ชื่อว่าจุตฤษี เมื่อดวงพรามไปถึงอาสมของท่านแล้วจงเข้าสนทนาวิสาสะกับท่าน แล้วท่านก็จะได้ชี้ทางเดินต่อไป ตอนนี้ท่านกล่าวว่าชูชกดีใจมากนะที่ได้ลาภ แล้วก็ทำประทับสินอำพรานอำลาพรานไพรไปแล้ว ก็บ่ายหน้าตรงไปทางทิศที่ยังจะไปอาสมของอจุตฤษี เป็นนะว่ากันจุลพลก็จบไป ตอนนี้ขึ้นกันมหาพลเป็นกันที่เจ็ด สำหรับตาชูชกได้เดินทางไปตาม ที่เจตบทบอก ก็บรรลุบรรลุถึงสมอาสมของอจุตฤษี แกจึงแวะเข้าไปสนทนาปราศัยโดยสุภาพ ท่านชูชกจึงได้กล่าวว่าท่านดาบสผู้เจริญ ท่านมีความสุขสบายดีอยู่หรือ ผลประหารในป่านี้อุดมสมบูรณ์ไหม โรคภัยอันตรายใดๆทั้งสัตว์ร้ายในป่าก็คงจะไม่มารบกวนพระคุณท่านกระมังครับ พูดดี สำหรับท่านฤาษีจึงได้ตอบว่านี่ท่านพราน ฉันน่าสบายดีทุกอย่าง ผลหมากรากไม้ในที่นี้ก็อุดมสมบูรณ์ ป่านี้ไม่มีอันตรายใดๆ ทั้งเหลือบยุงบุ้งริ้นร่าน ตลอดจนกระทั่ง พานและมฤคาหมายความเนื้อทรายหรือก็ดีสัตว์ร้ายก็ดีก็ไม่มารบกวน เราอยู่ด้วยความปกติ มีความสุขที่นี่มานานแล้วพราน เรียกว่าฉันอยู่ที่นี่มานานมีแต่ความสุขมันไม่มีความทุกข์ ความจริงอยู่ป่ามันก็เป็นอย่างนั้น ว่าในป่ามีแต่ความมีเวกวังเวง นี่ที่มีแต่ความสุขกายสุขใจไม่มีทุกข์ใดๆเกิดขึ้น เป็นนั้นว่าท่านเจท่าน อจุตรสีก็กล่าวต่อไป ว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเออ แล้วก็นี่ท่านมาอย่างไรล่ะ แล้วก็ท่านจะไปไหนกัน จึงได้ดันด้นมาจนถึงสำนักของเรานับว่าเป็นศรีสวัสดีกับเรามาก เพราะว่าในที่นี้ในยากที่บุคคลอื่นจะเข้ามาถึง เชิญท่านเข้ามาข้างในนี้เถิด เราจะขอต้อนรับท่านด้วยความยินดี น้ำท่าที่นี่ก็มีบริบูรณ์ เชิญท่านชำระมือชำระเท้าอาบน้ำ แล้วก็ฉันน้ำตามประสงค์ เราตักมาจากหุบห้วยระหารอันสะอาด ผลไม้ก็ยังมีอยู่ไม่ขาดและก็มากมาย เชิญพ่อพราหมณ์ตามสบายเถิดเถิดเชิญเชิญเชิญเข้ามาได้ เป็นนั้นว่าชูชก ใจร้ายคือคนร้ายที่ก็โชคดี ต่อมาท่านชูชกที่นี้กล่าวว่าข้าแต่พระฤาษี ความอารีของท่านนี่เป็นพระคุณอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าดันด้นเข้ามาถึงก็ด้วยความมีความมีความปรารถนา จะไปยังสำนักของพระเวสสันดร ซึ่งด้านท่านได้พลัดพรากจากมาช้านานผิวว่าท่านทราบสถานที่ประทับ ก็ขอได้โปรดแจ้งให้พระเจ้าทราบหน่อยเถิดเจ้าค่ะ อันนี้เป็นลีลาที่ดีฟังให้ดีนะก็พูดกันเพราะๆพระฤาษีทราบทันทีว่าทราบได้ทันที คิดว่าเจ้านี่น่ากลัวจะมารบกวนพระเวสสันดรเสียแล้ว ที่ดันด้นทนเข้ามานี่ก็ต้องการจะขออย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านจึงได้ว่าไปว่าไม่ น้อยนะไอ้พราหมณ์ถอย จงบอกมาเสียดีๆว่ามึงนี้มาตาม พระเวสสันดรเพื่อจะขออะไร จะมารบกวนพระเวสสันดรอีกหรือ ตั้งแต่องค์พระเวสสันดรจากพระนครมา ก็หาได้มีทรัพย์สิ่งใดติดองค์มาแม้แต่น้อย นอกจากลูกกับเมีย มึงนี่มันเส้นดานเป็นคนเส้นดานเสียเนี่ย มึงนี่เส้นดานเสียเสียจนไม่เลือกหน้า จงบอกมาดีๆนะว่ามึงจะขอพระนางมัทรีหรือขอพระราชโอรสหรือจะขอพระราชธิดา นี่ฤาษีชโมโห <coughs> ตอนนี้ฤาษีชักโมโห ท่านชูชกเป็นคนดี มีลีลาชาญฉลาด เห็นท่านฤาษีตวาดเช่นนั้นก็ได้ตอบด้วยคำหวาน ว่าช้าก่อนช้าก่อนพระคุณเจ้าข้า ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เคารพผู้น่าเคารพ ท่านพระอาจารย์เป็นผู้ทรงเมตตาจิตตามธรรมดารังสิตคือฤาษี ย่อมประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่มีเมตตาเป็นที่ตั้ง ขอพระคุณเจ้าอย่าพึ่งโกรธง่ายๆอย่าทำอย่างนั้นเลยพระคุณเจ้าข้า ที่กระผมมานี่ความจริงนะไม่ได้มีจิตคิดมันจะมาขอทาน อย่างที่พระคุณเจ้าคิดละพระเจ้าค่ะ เพราะว่าการมาหา เพราะการที่ควรกระหา เพราะว่าการที่มาขอทานนะเป็นที่ควรจะติฉินนินทาแล้วก็เสียประเพณีของพราหมณ์ แต่ว่าที่ข้าพเจ้ามานี้มีอุดมคติอยู่ว่าการคบหานะ การพบคบคนดีมีแต่ความสุข การอยู่ร่วมกันกับคนไม่ดีมีแต่ความทุกข์ แต่การคบคนดีนี้ไม่มีโทษมีความสุขตลอดเวลา แต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าจะได้รับประโยชน์จากความเจริญ หมายความว่าการคบคนดีนี้จะจะได้รับแต่ประโยชน์ความเจริญทุกเวลา ตั้งแต่พระเวสสันดรเสด็จมานี่ข้ายังไม่ได้พบเห็นพักของพระองค์เอ่ยพระองค์เลย ให้รู้สึกและนึกนึกถึงเป็นอย่างยิ่ง การที่มาที่นี่ก็เพราะว่าได้พบท่านบ้าง จะขอได้พบท่านบ้างเพื่อจะได้เป็นทางแห่งความสุขสวัสดี พิว่าพระคุณเจ้าทราบสถานที่ประทับ ก็ขอจงเอื้อเฟื้อเอ็นดูแก่ข้าพเจ้า ขอได้ถือว่าพระคุณเจ้าเอาบุญกับคนอนาถาเถิดพระเจ้าค่ะ ท่านอจุตฤาษีได้ฟังดังนั้นก็สำคัญว่าเป็นความจริง จึงหลงเชื่อแล้วก็กล่าวว่าถ้ากันนั้นก็ดีแล้ว เป็นความดีของท่าน แต่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เถอะเราจะชี้ทางให้ วันนี้จึงจะหยุดพักผ่อนหย่อนใจบริโภคผลไม้ซะสบายก่อน อย่ารีบด่วนเดินทางไปเร็ว ไปเลย นี่เป็นอันว่าก็ถือว่าการพูดดีเป็นสีกับตัวนะ ปากนี่เป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะ ปากดีที่อย่างอย่างบรรดาทูตทั้งหลายดูตัวอย่างชูชก ความจริงชูชกเป็นคนเลว แต่ก็มีลีลาใช้ปากดี รูปร่างหน้าตานี้ก็น่าเกลียดน่ากลัว แต่ความชั่วทางร่างกายนี้ปากรักษาไว้ได้เป็นอย่างดีฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท จงคิดว่าที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ระวังวาจาคือหนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่พูดส่อเสียดยุให้เขาแตกร้าวกัน และก็สี่ใช้เฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ วาจาใดที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่กล่าวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า บุคคลนั้นเป็นผู้มีปากหอม คำว่าปากหอมก็หมายความว่าเสียงเป็นที่จับใจของคน พูดออกไปเมื่อไรเป็นที่ชอบใจของคนเมื่อนั้น ตอนนี้ก็มาคุยกันต่อไป ว่ารุ่งเช้าพระฤาษีได้พาตาชูชกมายืนอยู่ที่หน้าต้นทาง พรางก็ยกมือชี้แนวไพร โดยในที่กล่าวมาแล้วในจุลพล แต่ก็มีความพิสดารขยายออกไปอีก นอกจากจะกล่าวถึงภูเขาคันธมาศแล้ว ก็ยังได้บอกภูเขาอันชื่อว่าอัญชนะ และก็ต้นไม้สระน้ำแล้ว ก็ยังกล่าวถึงปลาและสัตว์ไว้ใน ได้กล่าวถึงปลาและสัตว์ป่าไว้น่าฟังอีกด้วย แต่ว่าการพรรณนาตอนนี้หนังสือถ้าไม่ได้พรรณนาไว้ เนื้อแท้ในบาลีนี่กล่าวไว้เยอะ กล่าวไว้น่าชมฟังแล้วก็เพลินมันน่าอยู่ป่า นี่พระธุดงค์ที่อยู่ป่านะท่านมีความรื่นเริงบันเทิงใจ <coughs> ปราศจากคนแต่ก็มีต้นไม้ ไม่มีหญิงไม่มีชายแต่ก็มีสัตว์ป่าน่าชม เป็นนั้นว่าความเงียบสงัดในป่าจัดว่าจะเป็นกายวิเวก เมื่อไม่มีคนเข้ามายุ่งด้วยจิตมันก็วิเวก คือจิตสงัดเมื่อจิตสงัดแล้วก็เป็นอุปธิวิเวกคือกิเลสสงัด รวมความว่าในป่าปราศจากตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ <coughs> ในป่ามีแต่แดนของความสุขคือการเสียสละทั้งหมด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงนิยมป่า เล่ากันต่อไปว่าตาจะเช่าชูชกได้ฟังคำพรรณนาถึงป่าใหญ่จบลง ด้วยความยินดีคิดว่าคราวนี้เราเดินไม่หลงทางแน่ แล้วจะจึงจึงทำประทักษิณคือการเดินเวียนข้างขวา เป็นการแสดงความเคารพท่านฤาษี แล้วก็บ่ายหน้าตรงไปทางทิศทางที่ท่านชี้ด้วยความมีใจกระหายที่จะได้พบพระเวสสันดร มองดูเวลาเหลืออีกสองนาทีเศษ เป็นว่าตอนนี้ท่านบอกว่าจบกันมหาผล ตอนนี้ก็ขึ้นกันกุมาร เมื่อตาเฒ่าชูชกบุ่งหน้าเดินต่อไปตามทางที่อจุตฤาษีบอก ด้วยความหวังตั้งใจมั่นที่ได้สองกุมารมาเป็นทาสรับใช้ จนตราบเท่าถึงขอบสระปกรณีสี่เหลี่ยมจัตุรัส ริมบริเวณพระอาสมขณะนั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำแกจึงหยุดคิดอยู่นิดหนึ่งว่าวันนี้เย็นมากแล้ว พระนางมัทรีคงจะกลับจากป่ามาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้ว เราควรจะเราไม่ควรจะด่วนเข้าไปเพราะว่าตามธรรมดาสตรีย่อมมีนิสัยตนีเหนียวแน่น ตามธรรมดาสตรีต้องมีนิสัยตนีเหนียวแน่น และมักจะขัดขวางขวางการบริจาคทาน ถ้ากระนั้นวันพรุ่งนี้เมื่อนางมัทรีเข้าป่าหาผลไม้ เราจึงจะเข้าไปเฝ้าพระเวสสันดรทูลทูลขอสองกุมารใช่ไหมแค่ฉลาดพอแล้วก็ฉวยโอกาสพาสองกุมารหนีโดยบายเช่นนี้จึงจะสำเร็จสมความปรารถนา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า วันนี้เป็นจุดดำริของตาชูชกเห็นว่าว่าคนที่เป็นขอทาน ขอท่านหลายจงอย่าประมาทคิดว่าขอทานเป็นคนโง่ ความจริงขอทานในหากินด้วยวาจาไม่มีการลงทุน ฉะนั้นถ้าใครโง่ก็หาทานขอทานกินไม่ได้ นี่จึงต้องคิดว่าขอทานนี่ที่เลี้ยงตัวได้ต้องเป็นคนฉลาด และรายการหนึ่งเราเห็นว่ามีข่าวอยู่เสมอๆว่าขอทานบางคนมีเงินนับแสน ขอทานบางคนมีเงินนับล้าน นั่นแสดงว่าขอทานนี่คุณจะสร้างบุญพิเศษมา แต่ว่าเขาจะสร้างมาแบบไหนก็เป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราจบดีกว่า เพราะว่าเวลานี้ก็ปรากฏว่าเวลาหมดเสียแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท มองดูเวลานาฬิกาหมดเวลาหมดพอดี ฉะนั้นยังขออำลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์กลับไปก่อน ในวันหลังพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทุกท่านสวัสดี